ครั้งที่แล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงสิ่งที่เป็นของร้อน ที่เป็นไปทางตาแก่พระภิกษุอุรุเวลากัสสปะ พระนทีกัสสปะและพระขยากัสสปะพร้อมทั้งบริวารจำนวนพันรูปซึ่งมีพระอุรุเวลากัสสปะเป็นหัวหน้า จากนั้นพระองค์ทรงแสดงสิ่งที่เป็นของร้อนทางหู ในอาทิตตปริยายสูตร โดยมีพระพุทธดำรัสดังต่อไปนี้ โสตังอาทิตตัง สัทธาอาทิตตา โสตวิญญาณังอาทิตตัง โสตสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตัง สุขขังวาดุขขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตัง
โสตะคือหูเป็นของร้อน เสียงทั้งหลายเป็นของร้อน วิญญาณอาศัยโสตะเป็นของร้อน สัมผัสอาศัยโสตะเป็นของร้อน ความรู้สึกอารมณ์นี้เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย แม้อันใด เป็นสุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ดี แม้อันนั้นก็เป็นของร้อน
เกนะอาทิตตัง อาทิตตังราคะคินาโทสคินาโมหคินา อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวัฏามิ
ร้อนเพราะอะไร ร้อนเพราะไฟคือราคะ เพราะไฟคือโทสะ เพราะไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิด เพราะความแก่และความตาย เพราะความโศกและความร่ำไรรำพัน เพราะความทุกข์ เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจ เราจึงกล่าวว่าเป็นของร้อน
พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงความจริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละขณะเดียวนี้ เกิดขึ้นที่ตัวของเรานี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในที่อื่นเลย ในชีวิตประจำวัน ย่อมแสวงหาความร้อนเหล่านี้ แสวงหาโดยไม่รู้ตัว ว่าสิ่งที่กำลังแสวงหาอยู่นั้นล้วนแต่เป็นของร้อน ล้วนแต่เป็นของที่ติดไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา แม้ความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นความร้อน แม้สิ่งที่แสวงหานั้น เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความร้อนก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความร้อน ถูกความร้อนของไฟเหล่านั้นเผาอยู่ตลอดเวลาในโลกนี้ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ลุยเพลิงแห่งความร้อนในโลกหน้าต่อๆไปไม่มีที่สิ้นสุด ความร้อนที่เกิดขึ้นในจิตในปัจจุบันนั้นก็คืออัคคิราคะไฟคือราคะ ได้แก่ตัณหาคือความอยากความต้องการ ความติดข้องความยินดีพอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาเป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้ ที่ท่านแสดงว่าเป็นเวทนา ซึ่งเป็นสุขเวทนา ที่แสวงหานั้นก็ด้วยความเป็นเราด้วยความเป็นของของเรา เกี่ยวเนื่องกับความเป็นตัวตนของเรา ถ้าไม่ได้ตามที่ต้องการก็เกิดโทสะ คือความไม่พอใจความหงุดหงิดเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ได้แล้วมีแล้วเกิดความเสียหายหรือว่าสูญเสียไป หรือสิ่งที่ต้องการแต่ว่าไม่ได้ตามที่ต้องการ โทสะคิไฟคือโทสะก็เกิดขึ้นเผาจิต โดยมีโมหคิผสมอยู่ด้วยตลอดเวลา ทั้งราคะคิไฟคือราคะหรือโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้นก็มีโมหคิไฟคือโมหะได้แก่โมหะเจตสิกนั้นเกิดขึ้นร่วมด้วยตลอดเวลา เมื่อไฟคือโทสะคือโทสคิเกิดขึ้นก็มีโมหคิไฟคือโมหะเกิดร่วมด้วยอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจผิดว่า ไฟคือโลภะก็ดีโทสะก็ดีอันมีโมหะผสมอยู่นั้นเป็นเราเป็นของของเราเป็นอันเดียวกันกับเรา ความเร่าร้อนก็เป็นไปอยู่ตลอดทั้งวันตลอดทั้งชีวิต เมื่อละจากโลกนี้ไปด้วยเหตุแห่งอกุศลกรรมที่ตนกระทำไว้ วิบากที่เกิดขึ้นอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมเหล่านั้นก็ทำให้ต้องเกิดอีก เมื่อมีการเกิดขึ้นก็มีความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกเสียใจพิไรลำพันธ์ ความทุกข์กายความทุกข์ใจความแห้งใจเป็นต้น เป็นการลุยเพลิงแห่งความเร่าร้อน ในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยไม่รู้ว่าการลุกโชติช่วงขึ้นของความร้อนได้แก่การเกิดนั้น ก็มีไฟอื่นๆตามมาซึ่งเป็นผล และเหตุแห่งการเกิดนั้น ที่ทำให้ต้องลุยเพลิงแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ก็มีสาเหตุมาจากไฟภายในที่เผาอยู่ในปัจจุบัน ได้แก่ไฟคือราคะโทสะโมหะตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เชื้อไฟก็คือการเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิดความดีใจความเสียใจ หรือความรู้สึกเฉยๆ ซึ่งเกิดขึ้นจากการเห็นการได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด เมื่อหูได้ยินเสียง หูจะเป็นเครื่องผูกเสียงไว้ให้มั่นคง ก็ไม่ใช่ เสียงจะผูกหูไว้ให้มั่นคงก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่ผูกเสียงไว้กับหู ที่ทำให้เกิดความชอบใจนั้นก็คือ ความยินดีความพอใจ ที่เรียกว่าโลภะ ถ้าไม่ยินดีพอใจในเสียงนั้นโทสะก็เกิด เสียงก็เป็นอันเดียวกันกับเรา ความยินดีความพอใจก็เป็นอันเดียวกันกับเรา ความไม่พอใจก็เป็นเราไม่พอใจ เมื่อเป็นเช่นนี้แต่ละอย่างก็ล้วนแต่เป็นไฟ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เร่าร้อน ล้วนแต่ติดไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ก็เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง ว่าเสียงก็เป็นเสียง เสียงเป็นสิ่งที่ไม่รู้อะไรเลย และเสียงก็ไม่ได้เป็นของของใคร ไม่ได้เป็นใคร ไม่ได้เป็นตัวตนของใคร เสียงไม่ได้เป็นผู้หญิง เสียงไม่ได้เป็นผู้ชาย เสียงไม่ได้เป็นนก เสียงไม่ได้เป็นช้าง เสียงก็เป็นเสียง ในเสียงนั้นไม่มีเรา ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลใดๆเลย ส่วนหูนั้นก็เป็นโสตประสาทรูป หรือเป็นที่เกิดของจิตที่เรียกว่าโสตวัตถุ หูก็เป็นรูป รูปก็เป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ในนั้นเลย ทำกิจของตนคือเป็นที่เกิดของจิต ที่เรียกว่าโสตวิญญาณ เมื่อทำกิจเสร็จแล้วก็ดับไป โสตประสาทรูปนี้เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นอายตนะภายใน คือเป็นที่ต่อเป็นที่ประชุมของนามคือจิตและเจตสิก และของรูปที่เป็นอารมณ์ เรียกอย่างหนึ่งว่าสัทธรูป ซึ่งเป็นอายตนะภายนอก เสียงก็ไม่รู้ว่าเป็นอายตนะภายนอก โสตประสาทรูปก็ไม่รู้ว่าเป็นอายตนะภายใน แต่เมื่อเชื่อมหรือต่อกันเข้าด้วยผัสสะเจตสิก คือเจตสิกที่ทำกิจกระทบอารมณ์นั้น โดยเกิดขึ้นพร้อมกับโสตวิญญาณ ก็เป็นการเชื่อมต่อกันเข้าระหว่างอายตนะภายในคือโสตประสาทรูป อายตนะภายนอกคือสัทธรูป เมื่อเชื่อมต่อกันเข้าโดยมีผัสสะเจตสิกทำกิจกระทบ และมีเจตสิกอื่นๆเกิดร่วมด้วยอีกหกประเภท เกิดขึ้นพร้อมโสตวิญญาณ การได้ยินเสียงก็เกิดขึ้น เมื่อโสตประสาทรูปที่เราเรียกว่าหู และสัทธารมณ์ที่เราเรียกว่าเสียง ยังไม่เชื่อมยังไม่ต่อกันเข้าด้วยผัสสะเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมโสตวิญญาณนั้น ก็ไม่เรียกว่าเป็นอายตนะภายนอกหรืออายตนะภายใน เรียกว่าหู หรือเรียกว่าโสตประสาทรูปเฉยๆ หรือเรียกว่าเสียงคือสัทธรูปเท่านั้น เมื่อต่อกันเข้าจึงเรียกว่าอายตนะ ซึ่งแปลว่าที่ต่อ บ่อเกิด หรือที่ประชุมรวมกันของนามและรูป ทำให้เกิดการได้ยินเกิดขึ้น รูปที่เป็นอายตนะภายในอายตนะภายนอกเมื่อเกิดขึ้นทำกิจของตนแล้วก็ดับไป โสตวิญญาณคือสภาพที่รู้เสียง ผัสสะเจตสิกสภาพที่กระทบอารมณ์ และเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยหกประเภทนั้นเกิดขึ้นทำกิจของตนและก็ดับไป ตกลงว่าแม้รูปที่เป็นอายตนะภายในอายตนะภายนอก แม้จิตได้ยินที่เรียกว่าโสตวิญญาณและเจตสิกมีผัสสะเจตสิกเป็นต้น ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นของใคร ไม่รู้ว่าใครจะยินดีพอใจหรือไม่ยินดีพอใจ ทั้งรูปคือสภาพที่ไม่รู้อะไรเลย ทั้งจิตเจตสิกที่เป็นสภาพรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นและก็ดับไป ไม่ได้เป็นของของใครเลย ไม่ได้เป็นใครเลย ไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของ รูปก็เป็นรูป จิตเจตสิกก็เป็นจิตและเจตสิกไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนใดๆอยู่ในนั้นเลย ไม่มีของของเราหรือของใครๆอยู่ในนั้นเลย ไม่ได้เป็นตัวตนของเราหรือตัวตนของใครๆอยู่ในนั้นเลย มีหนำซ้ำเกิดขึ้นทำกิจของตนแล้วก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปไม่เหลืออยู่ และการได้ยินครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่นำมาประกอบกันเข้าหรือประชุมรวมกันเข้าเท่านั้น ไม่ได้เป็นอันเดียวกันไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันไม่ได้เป็นแท่งเดียวกัน ทั้งรูปและนามนั้นแยกขาดจากกัน แม้จะรวมกันอยู่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เป็นแท่งอันเดียวกันไม่ได้เป็นก้อนอันเดียวกัน หูหรือที่เรียกว่าโสตประสาทรูปนั้นก็เป็นกลุ่มของรูปกลุ่มหนึ่ง รวมทั้งโสตประสาทรูปด้วย เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง เรียกว่ากลุ่มของโสตะ หรือโสตะกลาป ซึ่งเป็นที่เกิดของจิตคือโสตวิญญาณ กลุ่มของโสตประสาทรูปนี้ประกอบไปด้วย ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชา โสตประสาทรูปและชีวิตินทริยรูป ส่วนสัททรูปคือเสียงนั้นก็เป็นรูปภายนอก ซึ่งก็ขาดจากรูปภายในไม่ได้เป็นอันเดียวกัน ส่วนนามมีโสตวิญญาณ หรือเรียกว่าจิตได้ยิน หรือสภาพที่ได้ยิน จะเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางหูได้ก็ต้องมีสิ่งที่ช่วย ที่เรียกว่าเจตสิก เป็นนามธรรมเป็นสภาพรู้ที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิต รู้อารมณ์เดียวกันกับจิต มีที่เกิดอันเดียวกันกับจิต และดับพร้อมกับจิต จิตกับเจตสิกนั้นก็ไม่ใช่อันเดียวกัน และก็ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเราด้วย เพราะจิตคือสภาพรู้นั้นก็เป็นจิต โสตวิญญาณคือสภาพรู้เสียง หรือที่เรียกว่าได้ยิน ได้ยินก็เป็นได้ยิน ได้ยินไม่มีเราในได้ยินนั้นเลย ได้ยินหรือรู้เสียงนั้นไม่มีเราในรู้เสียงนั้นเลย เป็นกิจเป็นหน้าที่ของโสตวิญญาณ คือสภาพได้ยินหรือสภาพที่รู้เสียง ส่วนเจตสิกอีกเจ็ดประเภทด้วยกันมีผัสสะเจตสิกทำกิจในการกระทบอารมณ์ กระทบอารมณ์ก็เป็นการกระทบอารมณ์ เจตสิกก็เป็นเจตสิก ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนในเจตสิกนั้นเลย เจตสิกเจ็ดประเภทที่เกิดร่วมกันนั้น ก็ไม่ได้เป็นอันเดียวกัน เห็นได้ว่าการได้ยินเสียงครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้น แม้รูปที่เกิดร่วมกันก็ไม่ใช่รูปอันเดียวกัน เป็นแท่งเป็นก้อนอันเดียวกัน แม้นามที่เป็นจิตกับเจตสิกก็ไม่ได้เป็นอันเดียวกัน ไม่ได้เป็นแท่งไม่ได้เป็นก้อนอันเดียวกัน ล้วนแต่แยกขาดจากกัน และเกิดขึ้นก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เมื่อเกิดแล้วดับแล้วไม่คงที่อย่างเก่าแล้วย่อมเป็นอนัตตา ไม่ได้เป็นของของใคร ไม่ได้เป็นใคร ไม่ได้เป็นตัวตนของใคร ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตามที่เรายึดมั่นถือมั่นเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่าการเกิดขึ้นครั้งหนึ่งที่ได้ยินเสียงทางหูนั้น ไม่มีเรา ไม่มีของของเรา ไม่มีตัวตนของเรา และการได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นได้นั้น ก็ประกอบไปด้วยสิ่งที่อุปการะเกื้อหนุนให้เกิดขึ้น คือรูปภายในและรูปภายนอก โสตวิญญาณ โดยมีผัสสะเจตสิก และเจตสิกอื่นๆอีกหกประเภทเกิดร่วมด้วย เมื่อต่อกันเข้ารวมกันเข้าแล้วจึงได้ยิน การได้ยินนั้นมีเหตุมีปัจจัยอุปการะสนับสนุนให้เกิดขึ้นและก็ดับไป การได้ยินเสียงนั้นไม่มีเทพเจ้าดลบันดาล ไม่มีผู้พิเศษหรือไม่มีผู้มีอิทธิฤทธิ์ใดๆดลบันดาลให้เกิดขึ้น แม้เราเองก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้เกิดขึ้นได้ หรือเมื่อเกิดขึ้นแล้วบังคับให้อยู่เช่นนั้นตลอดไปก็ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ยินเสียง แต่เมื่อมีเหตุปัจจัยคือทั้งรูปและนามเกิดขึ้นรวมกัน โดยมีอายตนะภายในและอายตนะภายนอก เชื่อมต่อด้วยเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิต คือเกิดขึ้นพร้อมกับโสตวิญญาณ การได้ยินเสียงก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยตามที่กล่าวมาแล้วก็ดับไป เพราะสิ่งใดเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยสิ่งนั้นย่อมดับไป การดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปนั้น ไม่ได้เป็นอำนาจของผู้ที่มีฤทธิ์ดลบันดาล หรือดับไปเพราะเทพเจ้าใดๆ หรือดับไปเพราะเจ้าของเสียงนั้นบังคับให้ดับ เมื่อดับไปแล้วก็ไม่เหลืออยู่ คือไม่มีแล้วก็มี แล้วก็ไม่มี นี่คือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามอำนาจ ตามความปรารถนาตามความต้องการของใครๆ ที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของ จะอยากให้เป็นหรือไม่อยากให้เป็นก็เป็นเช่นนี้ ที่เรียกว่าเป็นธรรมะหรือเป็นความจริงอย่างนี้ แต่เพราะไม่รู้ เมื่อการได้ยินเสียงเกิดขึ้น ก็เกิดความรู้สึกดีใจ หรือรู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกเฉยๆ ความรู้สึกนั้นก็เป็นเรารู้สึก แต่แท้ที่จริงก็เป็นเวทนาเจตสิกที่เกิดขึ้นทำกิจของตนและก็ดับไปเช่นเดียวกัน เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริง จึงเข้าใจผิดว่า ดีใจก็เป็นเราดีใจ เสียใจก็เป็นเราเสียใจ รู้สึกเฉยๆก็เป็นเรารู้สึกเฉยๆ ในเสียงที่ชอบใจในเสียงที่พอใจ ติดข้องในเสียงนั้น เป็นเสียงที่นำความสุขมาให้เรา เป็นความสุขของเรา เป็นตัวตนของเราที่มีความสุข เมื่อไม่ชอบใจในเสียง เพราะเสียงนั้นก่อให้เกิดความไม่พอใจ ความไม่พอใจนั้นก็เป็นเราไม่พอใจ รวมความว่าความยินดีความพอใจ ความติดข้องในเสียงนั้นก็ดี ความไม่พอใจในเสียงนั้นก็ดี ก็ล้วนแต่เป็นเรา เป็นของเราเนื่องด้วยตัวตนของเราทั้งนั้น ด้วยเหตุของโลภะโทสะและโมหะคือไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ก็เป็นเหตุให้เกิดแก่เจ็บตายเศร้าโศกเสียใจพิไรรำพัน ในชาติต่อๆไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้ารู้ตามความเป็นจริง ว่าการได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หมดไปหายไปสิ้นไป มีแต่ความว่างเปล่า เพราะความไม่รู้จึงยึดความว่างเปล่าว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะความไม่รู้จึงยึดเจตสิกซึ่งเป็นโลภะเจตสิกหรือโทสะเจตสิก อันมีโมหะเจตสิกคืออวิชชาเป็นมูลนั้น ว่าเป็นของของเราว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เข้าใจว่าสภาพที่ไม่รู้อะไรคือรูปก็เป็นสภาพที่ไม่รู้อะไร สภาพรู้อารมณ์ก็เป็นเพียงสภาพรู้อารมณ์ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีเราไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเราไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดในนามรูปนั้นเลย เป็นแต่เพียงสมมุติและยึดติดในสมมุตินั้นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราว่าเป็นตัวตนของเรา ถ้ารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้คือรู้ว่าแต่ละขณะที่ได้ยินเสียงนั้น เป็นอนัตตา เพราะแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดแล้วดับแล้ว หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แม้รูปก็เป็นสภาพธรรมอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แม้นามคือจิตเจตสิกก็เป็นสภาพธรรมอันหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือรู้ว่าแต่ละขณะนั้นล้วนแต่ว่างเปล่าไม่มีเราเลยก็ดับความไม่รู้ดับความเข้าใจผิดดับความเห็นผิดให้หมดไปได้ตามความรู้ตามความเข้าใจที่เกิดขึ้น ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เรียกอย่างหนึ่งว่าปัญญา เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง แม้ความรู้ความเข้าใจและความเห็นที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนี้ ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ก็ไม่ได้เป็นเรา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเช่นเดียวกัน แต่เกิดขึ้นแล้วก็ทำกิจคือดับอวิชชาคือความไม่รู้ให้หมดไปได้ ตามลำดับตามกำลังของความรู้ที่เกิดขึ้น จนถึงโลกุตตรปัญญา คือปัญญาเกิดขึ้นดับกิเลสได้อย่างเด็ดขาด ที่เรียกว่าเป็นโลกุตตรมรรค คือบรรลุความเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ในที่สุด บรรลุความเป็นพระอรหันต์ได้เพราะ โลกุตตรปัญญาที่เกิดขึ้นดับอวิชชาให้หมดสิ้นไป เมื่ออวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง ดับได้อย่างหมดสิ้นแล้ว มีตัณหาหรือโลภะเป็นต้นก็ดับโดยไม่เหลือ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่บรรลุแล้วซึ่งพระนิพพาน นิพพานก็คือการดับกิเลส เมื่อกิเลสอันเป็นไฟดับหมดสิ้นแล้ว ก็ถึงความเป็นผู้เย็น คือไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตาย ไม่ต้องลุยเพลิงแห่งวัฏฏะอีกต่อไป